山后的44只狮子在吃山前的33只松鼠สวัสดีค่ะ วันนี้หมั่นโถวสอนจีนกลับมาอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปต่อจากคราวที่แล้วนะคะ ที่ให้ทุกคนลองฝึกออกเสียงจือ ชื่อ ชื่อไปนะคะ และเดี๋ยววันนี้นะคะเบลมีประโยคต่างๆนะคะ ที่มีการผสมผสานระหว่างทั้ง 6 ตัวนี้นะคะ ก็คือมีตัวจือ ชื่อ ซือ จือ ชื่อ ชื่อ แล้ววันนี้เบลเตรียมประโยคตัวอย่างมาให้ทุกคนลองฝึกกันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูประโยคกันนะคะ เรามาลองฝึกการออกเสียงทั้ง 6 ตัวนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ ตัวแรกนะคะ ตัว Z นะคะ หรือว่าในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า Z ใช่ไหมคะ ตัวเราเรียกธรรมดาเป็นตัว Z แล้วกันเนาะสำหรับตัว Z นะคะ เราจะออกเสียงเป็นเหมือนจอจานนะคะ จือ จอจานสระอือจือนะคะ แต่จะต้องออกสำเนียงจีนนิดนึง จือ จือ ตัวต่อไปนะคะเป็นตัว C นะคะ ตัว C เนี่ยเราจะใช้เป็นแทนเป็นตัวชอช้างนะคะ ชอช้างสระอือ ชื่อ ซือ และตัวสุดท้ายนะคะเป็นตัว S นะคะ เราจะใช้แทนเป็นตัวซอโซ่นะคะ ก็คือ ซือ ซือ อันนี้เป็นส่วนของด้านบนนะคะ ต่อไปเป็นส่วนของด้านล่างนะคะ จะเป็นตัวที่บวกตัว h เข้าไปด้วยนะคะ นั่นก็คือ ZH ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่ออกเสียงโดยการพ่นลมนะคะ แล้วก็ลิ้นเหินขึ้นไปนะคะ แต่ไม่ต้องแตะเพดาน ลิ้นจะเหินขึ้นไปแล้วก็พ่นลม เวลาเราออกเสียงนี้นะคะ แล้วเวลาเราเอามือมาอังเนี่ย มันจะเหมือนมีลมผ่านช่องฟันออกไปนะคะ แล้วตัว ZH นะคะ จะออกเสียงอย่างนี้ค่ะ จือ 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 ต่อไปนะคะเป็นตัว CH นะคะ ตัว CH ออกเสียงเป็นตัวชอช้างพ่นลมนะคะ ชื่อ ชื่อ ต่อไปเป็นตัว SH ค่ะ จะออกเสียงเป็นซอโซ่พ่นลมนะคะ ชื่อ ชื่อ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ จะเห็นว่าตัว CH กับ SH เนี่ย เหมือนกันมากใช่ไหมคะ แต่ว่าจะมีความแตกต่างกันตรงที่ว่าเวลาเราออกเสียงเนี่ย เราต้องทำลิ้นให้ไปทางชอช้างกับซอโซ่นะคะ เดี๋ยวลองฟังเบลอีกทีนึงนะคะ ชื่อ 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 ช เห็นไหมคะรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเป็น sh เนี่ยลิ้นจะกดต่ำแล้วค่อยขึ้นเหินนะคะโอเค ถ้าเกิดว่าเราลองฝึกออกเสียงพยัญชนะ6ตัวที่เบลให้ไปแล้วนะคะตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วไปลองอ่านประโยคที่เบลเตรียมมาให้กันเลยค่ะ ประโยคแรกนะคะ大车拉小车小车拉石头石头掉下来砸了小脚趾头เดี๋ยวเบลขออ่านโพยไปด้วยนะคะเพราะว่ามันยาว大车拉小车小车拉石头石头掉下来砸了小脚趾头ความหมายของประโยคนี้นะคะเรามาแปลกันทีละประโยคกันเลยค่ะ大车拉小车大车นะคะก็คือรถคันใหญ่ค่ะต้าก็คือใหญ่ค่ะเชอก็คือรถนะคะต้าเชอก็คือรถคันใหญ่นะคะ ลา ลาก็คือเป็นการดึงนะคะเสี่ยวเชอก็คือ รถคันเล็กค่ะ ต้าเชอลาเสี่ยวเชอก็คือรถคันใหญ่ดึงรถคันเล็ก เสี่ยวเชอลา石头รถคันเล็กไปลากค้อนค่ะ石头ก็คือค้อนนะคะ ต่อไป石头掉下来石头掉下来ก็คือ石头ก็คือค้อนเตี้ยวก็คือเป็นการตกลงมานะคะเตี้ยว下来ก็คือตกลงมา เตี้ยวก็คือตก下ก็คือลงหลายก็คือมาแปลตรงตัวเลยใช่ไหมคะเตี้ยว下来ก็คือตกลงมา ตกลงมาแล้วเป็นยังไงต่อ砸了小脚趾头ก็คือทำให้นิ้วเท้าของเราแตกค่ะเสียวเจียวจื่อโถนะคะก็คือเป็นนิ้วเท้าของเรานะคะ โอเคเราลองมาดูประโยคนี้กันอีกรอบหนึ่งนะคะ大车拉小车小车拉石头石头掉下来砸了小脚趾头ถ้าพร้อมแล้วไปฟังประโยคต่อไปกันเลยค่ะ山后的44只狮子在吃山前的33只松鼠อีกทีนะคะ山后的44只狮子在吃山前的33只松鼠โอเคค่ะเรามาลองแปลทีละประโยคนะคะ山后的44只狮子ก็คือ 山后นะคะ 山ก็คือภูเขานะคะ 后ก็คือด้านหลังนะคะ 山后ก็คือด้านหลังภูเขานั่นเองค่ะ的44只狮子นะคะ44นะคะก็คือ44ค่ะ ส่วนจืนะคะจืก็คือลักษณะนามของสัตว์นะคะก็คือตัวค่ะ狮子狮子ก็คือสิงโตนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคแรกนะคะ แปลว่า สิงโต 44 ตัวนะคะ ที่อยู่ด้านหลังของภูเขาค่ะ山后的44只狮子นะคะ ต่อไป在吃山前的33只松鼠โอเคค่ะ เราลองมาแปลกันดูนะคะ在吃นะคะก็คือกำลังกินนะคะ山前山ก็คือภูเขาเฉียนก็คือด้านหน้านะคะ山前ก็คือด้านหน้าภูเขาค่ะ的33 33นะคะก็คือ33ค่ะ33只นะคะก็คือ33ตัวค่ะ เอ๊ะ ตัวอะไร松鼠松鼠ก็คือกระรอกนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้นะคะก็คือ สิงโตกำลังกินกระรอก33ตัวอยู่ค่ะ โอ้โห กินเยอะมากเลยนะคะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปลองฟังประโยคอีกทีนึงเลยค่ะ山后的44只狮子在吃山前的33只松鼠อีกทีนะคะ山后的44只狮子在吃山前的33只松鼠โอเคค่ะอ่ะขอเร็วอีกรอบนึงนะคะเผื่อสำหรับใครที่อยากฟังแบบเร็วๆ โอเค山后的44只狮子在吃山前的33只松鼠โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนลองไปฝึกทบทวนดูนะคะ การออกเสียง ZH CH แล้วก็ SH นะคะ เนื่องจากว่าถ้าเราออกไม่ชัดเจนนะคะ อาจจะทำให้คนอื่นเนี่ยสามารถเข้าใจผิดได้ว่ามันเป็นตัว C Z แล้วก็ S นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ หมั่นโถวสอนจีนต้องขอลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นอะไรก็อย่าลืมฝากติดตามชมนะคะ